สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป Random นะคะ Random หมายถึงว่าไม่ว่าคุณเป็นใครคลิกมาดูคลิปนี้ไม่มีเหตุบังเอิญแน่นอนคุณก็จะได้รับพลังงานดีๆจากคลิปนี้กันไปเลยนะคะ เป็นพลังงานที่กิ่งฟ้าสัมผัสได้จากไพ่นะคะ หรือคำแนะนำต่างๆ หรือมีอะไรที่เป็นคำเตือนก็จะมาบอกกล่าวกันนะคะภายใต้ในหัวข้อนะคะที่ชื่อว่าชีวิตใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ จะไม่ได้มีเป็นแบบตัว choice เลือกเหมือน pick a card pick a stone แบบเป็นกองที่ 1กองที่ 2 ไม่มีนะคะ Random คือคุณได้รับคลิปนี้ไปเลยนะคะประหนึ่งว่าคลิปนี้เป็นของขวัญนะคะ พลังงานดีๆมอบให้แก่คุณนะคะ อย่าลืมส่งต่อพลังงานดีๆให้กับผู้อื่นด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มในการดูกันอย่างมีสติ ดูโดยภาพรวมพอนะคะ แล้วก็ดูเพื่อให้เกิดสตินะคะนำไปเป็นแนวทางหรือ guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะ เรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะคะว่าชีวิตใหม่ของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้น คืออะไรเป็นยังไงบ้างนะคะ Protection Concentration โอ้จริงๆ protection ขึ้นมาตั้งแต่ต้นคือปกปักรักษาคุ้มครองกันเลยทีเดียว empowerment beginning joy Knight of Wands Six of Pentacles Two of Wands Ace of Cups The Magician โห พลังงานแน่นมาก คลิปนี้คุณจะได้รับพลังงานหนักแน่นมาก Six of Cups Seven of Cups The Hangman Two of Cups อันนี้เป็นไพ่ใบพิเศษนะคะ Happy Squirrel นะคะอันนี้มีไพ่สำหรับอื่นติดมาด้วยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ กิ่งฟ้าเลยเอาออก โอเค โห เป็นไพ่ใบพิเศษใบจบท้าย จะบอกว่าพลังงานคลิปนี้คือหนักแน่นมากเวอร์นะคะ เรียกว่าเป็นพลังงานความสุขพลังงานชีวิตใหม่อย่างแท้ true เลยนะคะ จะบอกว่าเดี๋ยวกิ่งฟ้าขอดูนิดนึงว่าตอนนี้ความรู้สึกของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นคำว่าแก้อาถรรพ์ ไพ่ขึ้นคำว่าธาตุเงินทองสมบูรณ์ แล้วไพ่ขึ้นธาตุไม้สมบูรณ์แปลกนะไพ่กลับขึ้นว่าความรู้สึกของคุณช่วงนี้ถ้าสมมติคุณเจออะไรก็ตามแต่ที่อาจจะเป็นความทุกข์หรือว่าไม่ได้ดั่งใจอะไรก็ตามแต่กิ่งฟ้ามองว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะความรู้สึกของคุณกำลังจะดีขึ้นหรือว่าคุณสามารถปรับตัวได้คุณจะเข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้นว่าฉันเจอเหตุการณ์นี้เพราะแบบนี้ฉันเจอแบบนี้เพราะแบบนี้มันไม่มีเหตุบังเอิญที่เกิดขึ้นนะคะในชีวิตของมนุษย์เราหรอกค่ะมันอาจจะมีส่วนหนึ่งที่เขาเรียกว่ามันมาจาก บุญหรือกรรมที่เราสั่งสมมาอีกส่วนหนึ่งมันมาจากการกระทำของเราในชาติปัจจุบันแล้วก็ในสิ่งที่เรากำลังดำเนินชีวิตอยู่นั่นเองนะคะแต่กิ่งฟ้าอยากจะบอกเฉยๆว่าช่วงนี้เนี่ยคุณเองจะมีสิ่งที่ดีบังเกิดขึ้นและความรู้สึกของคุณจะดีขึ้นถ้าเราเจออะไรที่เป็นทุกข์ร้อนทุกข์ใจนะคะไอความร้อนรนนั้นมันจะหมดสิ้นไปนะคะสิ่งใหม่ๆที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมันกำลังจะเข้ามาแต่ถ้าบางคนเนี่ยเจอในสถานการณ์ที่ดีอยู่แล้วมีความสุขเยอะแล้วจะยิ่งทวีคูณความสุขเอาจริงๆนะพลังงานกองเนี้ยพลังงานแบบดีพลังงานแบบไม่รู้จะพูดอะไรมากมายจริงๆนะมันเป็นพลังงานความสุขกิ่งฟ้าอ่านแล้วยังรู้สึกว่าเป็นความสุขเลยที่จะเข้ามานะคะแล้วไพ่ขึ้นว่าแก้อาถรรพ์หมายถึงว่าความรู้สึกของคุณตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเฮ้ยให้ใครสักคนหนึ่งมาช่วยให้พลังงานดีๆหน่อยให้ฉันดีขึ้นนี่ไงกิ่งฟ้ากำลังจะพูดอยู่นี่ไง <laughs> เราก็ต้องโปรโมทช่องตัวเอง <laughs> แกล้งเล่นนะคะคือคุณเนี่ยเหมือนกำลังที่จะบางคนทุกข์ใจก็มาเปิดคลิปนี้พอดีเขาก็เหมือนแบบเหมือนเป็นหนึ่งเทวดานางฟ้ามาโปรดเลยว่าเนี่ยตอนนี้คุณกำลังจะดีขึ้นนะอะไรที่มันไม่ดีกำลังจะออกไปนะสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะถ้าเงินทองสมบูรณ์มันแปลว่าอะไรคุณเองน่าจะมีเงินมีทองดีขึ้นกว่าเดิมหรือบางคนอาจจะลืมตาอ้าปากได้การเงินของคุณอาจจะแปลว่ามันมีหนทางในการทำเงินที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมหรือทำให้คุณอาจจะมีเงินเข้ามามากกว่า1ช่องทางหรือบางท่านอาจจะมีเงินเพิ่มพูนหรือได้เงินพิเศษเข้ามาได้ค่าคอมมิชชั่นหรือช่วงนี้อาจจะแปลว่าบางคนขายของได้ดีมากๆบางคนอาจจะแปลว่าได้รับโบนัสหรือว่าได้เงินพิเศษที่ดีมากๆด้วยเช่นเดียวกันธาตุไม้สมบูรณ์คือความอุดมสมบูรณ์ความมั่นคงความมั่งคั่ง เลิศมากเวอร์นะคะพลังงานขึ้น protection คือการปกป้องรักษาคุ้มครองนะคะถ้าใครปฏิบัติดีกระทำในสิ่งที่ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยอยู่เคียงข้างอยู่แล้วไพ่ขึ้นเป็นหมายเลข9 concentration นะคะหมายถึงว่าอาจจะมีคนมาคอยช่วยเหลือเราสนับสนุนเราแต่ในเวลาเดียวกันอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าเราเองอาจจะต้องไปช่วยเหลือหรือสนับสนุนคนอื่นกิ่งฟ้าจะบอกเสมอนะว่าพลังงานดีๆเวลาเรารับมาจากที่อื่น เราต้องส่งต่อพลังงานดีๆให้กับผู้อื่นด้วยถ้าเราไม่เดือดร้อนและเราเต็มใจนะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้กิ่งฟ้ามองว่ามันเหมือนเราช่วยเขาเขาช่วยเราเป็นแบบนี้ได้ด้วยแต่ในเวลาเดียวกันถ้าเราช่วยผู้อื่นแล้วเราเดือดร้อนอย่านะคะคือเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดอะไรที่มันเหนือบ่ากว่าแรงอะไรที่มันมากเกินไปไม่ควรอันนี้เป็นคำเตือนนะคะว่าอย่าใจอ่อนหรือว่าขี้สงสารหรือเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะฉะนั้น จงสงสารจงเห็นใจจงช่วยเหลือคนที่สมควรนะคะไม่ใช่ว่าช่วยเหลือจนกระทั่งเราเองเดือดร้อนก็ไม่ใช่เช่นเดียวกันฉะนั้นเลยบอกว่าใจดีได้แต่ต้องใจดีให้ถูกคนนะคะเป็นคำเตือนเพิ่มเติมว่าเราเองจะต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งและรู้ว่าคนไหนควรที่จะปฏิบัติยังไงคนไหนที่ควรจะถอยห่างนะคะแต่กิ่งฟ้าเชื่อว่าเซนส์ของคุณจะรู้แหละแต่อยู่ที่ว่าคุณจะปฏิบัติหรือเปล่าเช่นเดียวกับเรื่องความรักหรือคนที่จะเข้ามาในรูปแบบความรักช่วงนี้เนี่ยไพ่เขาขึ้นว่าลักษณะว่าคือความสุขบางท่านอาจจะแปลว่าเจอความรักที่สมหวังสมความปรารถนาหรืออาจจะเจอคนที่รู้สึกว่าถูกตาต้องใจแต่ในเวลาเดียวกันอาจจะแปลว่าต้องมีพ่อสื่อแม่สื่อหรือมีคนช่วยเหลือทำให้เจอกันหรืออาจจะเป็นว่าคุณทำงานแล้วมาเจอกันบางคนอาจจะเป็นว่า connection ทำให้มาเจอกันหรือว่าถามว่าแอปพลิเคชันได้ไหมได้แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะไว้ใจได้ฉะนั้นดูดีๆนะคะไม่ใช่ว่าคนในแอปพลิเคชันทุกคนเราจะต้องแบบไว้ใจทุกคนนะคะเพราะว่ากิ่งฟ้าบอกว่าอุ้ยคุณจะเจอคู่ที่ดีไม่เสมอไปฉะนั้นเลยบอกระมัดระวังแต่บางท่านมีโอกาสที่จะเจอผ่านสื่อออนไลน์หรือเป็นชาวต่างชาติได้นะคะเป็นได้หมดเลยนะคะ แต่จะบอกว่าบางท่านเนี่ยอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าช่วงนี้มีเสน่ห์อาจจะมีคนเข้ามามากกว่า1คนหรืออาจจะมีคนให้ความสนใจเรามากกว่า1คนก็เป็นได้หรือมีคนแอบชื่นชมชื่นชอบหรือว่า โอเคกับเรามากๆในช่วงนี้เลยบอกว่าช่วงนี้บางคนอาจจะแปลว่าฮอตก็ได้แต่ถ้าบางคนบอกว่าไม่ได้สนใจในเรื่องความรักรักไม่ยุ่งมุ่งแต่งานนะคะก็เป็นได้เหมือนกันว่าตัวเราเองอาจจะไปได้ดีในเรื่องอื่นๆแทนไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยถ้ายังไม่พร้อมที่จะมีใครอย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะมีใครไม่เช่นนั้นเดี๋ยวเราจะดึงใครก็ไม่รู้เข้ามาแล้วก็บางทีบางครั้งอาจจะทำให้เขาเสียใจแล้วเราเองก็เสียใจด้วยฉะนั้นอย่าหาทำนะคะในช่วงนี้เนี่ยจะบอกว่าคุณจะมีแรง active มากๆในการทำสิ่งต่างๆเหมือนคำว่าชีวิตใหม่คือมันเริ่มต้นใหม่ทำสิ่งใหม่ beginning เห็นไหมการเริ่มต้นใหม่คุณจะมีอำนาจมีบารมีและที่สำคัญคุณจะมีชื่อเสียงมากขึ้นกว่าเดิมโอกาสใหม่ๆเหมือนชีวิตใหม่ไหมมันมาหมดเลยนะคะแล้วเนี่ยคือการแบบให้โอกาสคนคือจริงๆแล้วตำแหน่งอย่างเงี้ยคือมันตำแหน่งเดียวกันคือกิ่งฟ้าเปิดมาทั้งไพ่พระพิฆเนศเป็นใบที่2แล้วอันนี้ก็เป็นใบที่2คือ Six of Pentacles ขึ้นมาคือการช่วยเหลือการบำรุงหรือว่าอาจจะแปลว่ามีคนมาคอยช่วยเหลืออย่างที่กิ่งฟ้าพูดจริงๆหรือเป็นได้เหมือนกันว่าเราไปช่วยเหลือใครแล้วแปลว่าเราก็ได้บุญกุศลตรงนั้นกลับคืนมาหรือบางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้มีการไปทำบุญ หรือว่ามีงานบุญอะไรเงี้ยก็ยิ่งดีนะคะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะทุกการทำบุญเลยทำในรูปแบบไหนก็ได้แล้วแต่เราได้หมดเลยนะคะแล้วก็คุณจะได้รับความยุติธรรมอย่างมากนะคะในช่วงนี้ถ้าเราที่ผ่านมาเราตั้งใจเพียรพยายามอะไรบางอย่างมีโอกาสประสบผลสำเร็จแต่ถ้าเราขี้เกียจก็เป็นไปตามนั้นคือทำยังไงในอดีตปัจจุบันได้แบบนั้นขึ้นมานะคะแล้วก็พลังงานขึ้นว่าโดดเด่นในเรื่องต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นสื่อออนไลน์ต่างๆจะค่อนข้างดีช่วงนี้เนี่ยคุณเองอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งคุณเป็นคนที่เก่งมีความชาญฉลาดแล้วก็รวมถึงคุณเองนะคะมีเหมือนแบบมีความคิดศักยภาพที่ค่อนข้างดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะด้วยความที่แบบอาจจะประสบการณ์เยอะหรือว่าอาจจะเป็นว่าเรามีความเพียรพยายามความตั้งใจมันเลยทำให้คนรอบข้างอาจจะเห็นในสิ่งที่เราทำมากขึ้นกว่าเดิมมันทำให้คุณเองอาจจะได้รับการชื่นชมชื่นชอบประสบความสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิมอาจจะมีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนและรวมถึงบางท่านอาจจะมีอะไร บางอย่างเดิมๆเก่าๆกลับคืนมา หรืออาจจะมีแนวทางเดิมๆที่ทำให้เราได้เริ่มต้นใหม่อีกรอบหนึ่งบางคนอาจจะต้องกลับไปทำงานแนวลักษณะ ลักษณะเดิมหรือว่าทำในแนวลักษณะแบบที่เคยผ่านมาก็ได้ แต่เราเคยทำผ่านมาแล้วอ่ะมันเลยแบบอาจจะง่ายๆสบายๆสำหรับเรามากขึ้นก็ได้ บางท่านเนี่ยถ้าสมมติคุณทำอาชีพที่ต้องใช้การจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ entertain แนวศิลปะแนว artist ต่างๆ ช่วงนี้จะค่อนข้างดีนะคะ ความคิดสร้างสรรค์ของคุณโลดแล่นมากๆนะคะ อย่างที่กิ่งฟ้าบอกจริงๆมันอาจจะมีอะไรเดิมๆกลับคืนมาให้กลับมาปรับปรุงแก้ไข มันไม่จำเป็นต้องเป็นคนเดิมแฟนเก่ากลับมาเสมอไปนะคะ แต่อาจจะหมายถึงว่ามีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่มันมีคือมันสมควรที่จะกลับมาเป็นของเรา หรืออะไรที่มันสูญหายอาจจะกลับมาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางสิ่งบางอย่างที่มันสมควรจะเป็นของเรา มันก็จะเป็นของเราโดยแบบหลีกเลี่ยงไม่พ้น บางคนบอกว่าต้องสอบใหม่อีกรอบหนึ่งก็มีโอกาสประสบผลสำเร็จค่ะ เรื่องการเรียนการสอบค่อนข้างเป็นทิศทางที่ดีด้วยเช่นเดียวกัน บางท่านอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าเฮ้ยแบบตอนนี้เขาเปิดสอบใหม่แล้วเราได้โอกาสในการสอบใหม่อ่ะมันอาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้ แล้วใบสุดท้าย Happy Squirrel คือไพ่ของความสุขอะคุณเนี่ยคือความสุขอะเป็นไพ่ใบพิเศษของสำหรับไพ่ทาโรต์เลยนะคะ แล้วก็กิ่งฟ้าอยากจะบอกคุณว่าช่วงนี้จะทำอะไรก็รีบทำเป็นช่วงของการกอบโกย เป็นช่วงของความกอบโกย และไพ่ขึ้นลองทำเห็นไหมคือ give it a try อะลองทำโอกาสเนี่ยทั้งโอกาสทั้งไพ่ขึ้นลองอะจงลองทำเถอะ อย่าเสียดายโอกาส คืออย่าปล่อยให้โอกาสตรงนี้มันเสียออกไป มันจะเสียดายโอกาสเปล่าๆนะคะไพ่ขึ้นการประสาน คุณเองอาจจะมีการร่วมมือทำงานอะไรร่วมกับคนอื่นมากขึ้นกว่าเดิม connection เพิ่ม หรือว่าอาจจะแปลว่าคุณอาจจะปรับตัวได้กับสถานที่ที่อยู่อาศัย สถานที่ทำงาน ปรับตัวกับคนรอบข้างได้เก่งมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ย เหมือนเป็นการประสานการปรับตัว หรือว่าการทำงานร่วมกับผู้อื่น หรือว่าการแบบทำงานอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องหุ้นส่วนก็ได้ หรือว่าคุณเองอาจจะมีการทำงานต้องพบปะคนมากมายในช่วงนี้จะค่อนข้างดี แต่ก็จะมีคำเตือนนะคะว่าอย่าสร้างหนี้สร้างสินเพิ่มนะคะ ช่วงนี้เลยบอกว่าอย่าโลภมากจนลาภหายอะไรที่มันดีอยู่แล้ว อย่าไปทำอะไรที่มันแบบเกินตัวจนเกินไป ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ และไพ่ขึ้นคู่บุญคู่บารมีว้าว มันแปลว่าคุณอาจจะเจอความรักที่ดี หรือเจอคู่หุ้นส่วนในชีวิตที่ดี หรืออาจจะเป็นการเจอกัลยาณมิตรที่ดีก็เป็นได้นะคะ บางท่านอาจจะสมหวังในเรื่องความรักไปเลย การกำเนิดถ้าใครกำลังมีบุตรมีลูกขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คือทั้งจะแข็งแรงทั้งคุณแม่คุณลูกเลยนะคะ แล้วก็ไพ่ขึ้นการกำเนิดคือการเหมือนการเริ่มต้นใหม่ การมีชีวิตใหม่ หรือบางท่านอาจจะแปลว่าได้บุตรได้ลูกหรือน้องหมาน้องแมวสรรพสัตว์เลี้ยงทั้งหลายอื่นๆก็ได้สรรพสัตว์เลี้ยงอื่นก็ได้ไม่ใช่แค่หมาแมวก็เป็นได้ ช่วงนี้เลยบอกว่าบางคนอาจจะได้ข่าวดีได้ของล้ำค่าของมีค่ามาจากตัวเราเองแบบซื้อให้ตัวเองก็ได้ หรือมีคนมอบให้เรานะคะ เป็นได้สูงมากๆไพ่ขึ้นหลักเมือง มีความมั่นคง ถ้าจะทำบุญอะไรช่วงนี้นะ แนะนำว่าที่แต่ละจังหวัดถ้ากิ่งฟ้าเข้าใจไม่ผิดเนาะจะมีศาลหลักเมืองไปไหว้ซะนะคะ แล้วก็แต่อย่างกิ่งฟ้าอยู่กรุงเทพใช่ไหมคะ ก็จะตรงวัดพระแก้วก็จะมีศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะ ไปไหว้ได้ยิ่งดีนะคะ หรือว่าไปไหว้ที่ไหนที่เรารู้สึกว่า เราสงบใจอะค่ะบางคนอาจจะไปตามวัดต่างๆแต่ถ้าบางคนบอกว่าไปในแบบปฏิบัติธรรมได้ไหมได้ดีมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่ถ้าบางคนบอกว่า ไม่ได้สะดวกอยากทำบุญเป็นการพวกโอนออนไลน์ต่างๆก็ได้ค่ะคือจะบอกว่าช่วงนี้ทำบุญพวกการสร้างโบสถ์สร้างวิหารอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องอาคารบ้านเรือนที่ดินหรือสร้างโรงเรียนก็ได้สร้างโรงพยาบาลก็ได้สร้างห้องน้ำที่วัดก็ได้สร้างเมรุเผาศพที่วัดก็ได้ร่วมบุญเข้าไปจะยิ่งดีในช่วงนี้ดีมากๆจะเสริมความมั่นคงและความมั่นใจในชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้นทำให้คุณเจอสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคลตามพลังงานไพ่เลยนะคะทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จกรวดน้ำลงดินด้วยไม่ว่าคุณจะเป็นการไปทำบุญเองหรือบ้าโอนเงินไปแต่ทำด้วยจิตบริสุทธิ์นะคะต้องอธิษฐานจิตแล้วค่อยแบบกดโอนไปจะยิ่งดีนะคะแล้วก็ช่วงนี้ถ้าสมมติว่าคุณจะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปที่ไหนสามารถโยกย้ายเปลี่ยนแปลงได้แต่ต้องวางแผนดีๆเท่านั้นเองนะคะเพราะว่าไพ่จริงๆขึ้นเด่นในเรื่องการเดินทางหรือชีพจรลงเท้าแต่ ถ้าสมมติคุณจะสมมตินะเปรียบเปรยว่าคุณจะต้องย้ายงานไปทำงานที่อื่นทำงานที่ใหม่แต่สายงานจะค่อนข้างคล้ายกับเดิมไม่แตกต่างจากเดิมหรือกลับไปทำงานแนวงานเดิมอย่างที่กิ่งฟ้าเพิ่งกล่าวไปนะคะ เลยมันเป็นเหมือนแบบหนีไม่พ้นตัวตนของเราหนีไม่พ้นความ พรสวรรค์ของเราหรือหนีไม่พ้นความสามารถของเรามันก็จะเป็นแบบเดิมๆอยู่แต่แค่ว่าอาจจะเปลี่ยนบรรยากาศเพื่อนร่วมงานใหม่เปลี่ยนบริษัทใหม่ได้ฐานเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นได้หมดเลยนะคะช่วงนี้นะคะ ต้องแจ้งก่อนว่าถ้ากิ่งฟ้าถึงแม้กิ่งฟ้าจะบอกว่าเอ้ยการความรักของคุณอาจจะเจอคนที่ดีความรักของคุณอาจจะ เจอคนที่โอเคแต่ในเวลาเดียวกันถ้าเราไปคุยกับคนที่ผิดชีวิตเปลี่ยนได้เลยเหมือนกันฉะนั้นจงดูคนดีๆไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆดูค่อยๆศึกษากันไปหรือถ้าแบบเรายิ่งไม่รู้จักเขาเลยอ่ะอยู่ดีมาจากแอปอ่ะอันนี้คือต้องระวังนิดนึงนะคะแต่ถ้า บางคนอาจจะบอกมีคนแนะนำให้รู้จักยังพอได้อยู่นะคะแต่ก็ต้องดูดีๆเพราะว่าถ้าเราเจอคนที่เป็นความรักที่มันไม่ดี toxic ความสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งเป็นแนวเพื่อนฝูงก็ได้ toxic ใส่เราอ่ะมันจะฉุดความรู้สึกเราลงถ้าเราหลีกเลี่ยงคนคนนี้ได้หรือว่าเราหลีกเลี่ยงที่จะไม่คุยหรือว่าหลีกเลี่ยงที่จะแบบ พบปะเขาได้จงหลีกเลี่ยงคือกิ่งฟ้ามองว่าคุณจะเห็นมากยิ่งขึ้นว่าคนไหนเราควรยุ่งด้วยไม่ควรยุ่งด้วย sense ของคุณจะบ่งบอกตรงนี้ได้นะคะแล้วก็พลังงานนะคะขึ้นว่า ช่วงนี้เนี่ยคุณเองพยายามรักษาสุขภาพภายในของคุณนิดนึงหมั่นแบบดูแลสุขภาพออกกำลังกายหรือว่าทานอาหารที่เป็นประโยชน์หรือทานอาหารเสริมบ้างก็ดีนะคะมันจะช่วยได้เยอะหรือถ้าคุณผู้หญิงไปตรวจภายในหรือว่า ต้องระมัดระวังระบบเลือดในร่างกายความดันอะไรพวกนี้นะคะคอเลสเตอรอลนิดนึงหรือไขมันในเส้นเลือดหน่อยนะคะบางทีมันจะทำให้คุณวิงเวียนศีรษะหรือทำให้คุณรู้สึกอยากนอนอยู่ตลอดเวลามันง่วงเพราะกิ่งฟ้าเคยเป็นตอนนี้กิ่งฟ้าดีขึ้นแล้วเพราะน้ำหนักลงนะคะฉะนั้นพยายามควบคุมน้ำหนักนิดนึงด้วยความปรารถนาดีนะคะกิ่งฟ้าผ่านมาแล้วเพราะว่าไพ่ขึ้นว่าเรามาระวังเรื่องระบบภายในของคุณนิดนึงในช่วงนี้โอ้ไพ่ขึ้นดีอ่ะอันนี้เป็นเรื่องอื่นแล้วเป็นคำว่าทำมาค้าขึ้นในเรื่องเงินเรื่องทองกิ่งฟ้าถึงบอกว่ามันดีแต่เขาก็ยังขึ้นเตือนว่าอย่าสร้างหนี้เพิ่มอะไรที่แบบซื้อของใหญ่ๆมากเกินไปในช่วงนี้ยั้งเอาไว้ก่อนพักเอาไว้ก่อนนะคะ จงทำในสิ่งที่เราตั้งใจมั่นใจ อะไรที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ถนัดเราทำไม่ได้บางทีบางครั้ง เราควรที่จะเขาเรียกว่าเลือกที่จะ respect ตัวเองโดยการถอยออกมา ว่าอะไรที่มันไม่ใช่สำหรับเรา มันไม่เหมาะสมกับเรา หรือว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ถนัดด้านนี้ อย่าไปฝืนมันในบางอย่าง แต่ไอสิ่งที่กิ่งฟ้าบอกว่าให้ลองทำอ่ะ คือมันเป็นการลองทำสิ่งใหม่ๆ ถ้าสิ่งใหม่ๆเราไม่รู้ได้เราเป็นไม่เป็นเราลองทำไปก่อน แต่ถ้ารู้สึกว่าทำแล้วมันไม่ใช่แนวทางเรา มันไม่ใช่ตัวตนเราแค่ถอยออกมาเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าพลังงานขึ้นว่าจงอย่าฝืนตัวเองมากจนเกินไปในการทำสิ่งต่างๆ ที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่แนวทางเรา เพราะว่าสุดท้ายเราก็จะกลับไปที่เดิมเป็น ในสิ่งที่เป็นตัวตนของเราโดยหลีกเลี่ยงไม่พ้น ช่วงนี้การขับรถขับราต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ คือหมายถึงว่าต้องอยู่บนความไม่ประมาทต้องมีสมาธิในการขับรถนิดหนึ่งแล้วก็เพราะว่าไพ่อะขึ้นว่าบางทีบางครั้งบางคนหลับในได้ บางคนอาจจะแบบขับในระหว่างมึนเมา อันนี้ไม่สมควรเลยนะ ชนคนอื่นด้วยอันตรายนะคะ มันไม่ใช่เราเดือดร้อนคนเดียวเราไปทำคนอื่นเดือดร้อนด้วย เรามาระวังนิดนึงในเรื่องคำว่าสุราหรือว่าการดื่มเลี้ยง มันเป็นสิทธิ์ของคุณนะคะ เพราะว่าการเข้าสังคมมันเป็นเรื่องของคุณ แต่ไพ่อยากให้ขึ้นเตือนว่าเรามาระวังเรื่องอุบัติเหตุจากการเดินทางจากการขับรถนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเกิดขึ้นอย่าเอาไปเครียดนะคะ เราดูดวงตรงนี้เพื่ออยู่เหนือดวงไม่ใช่ไปตามดวงนะคะ ช่วงนี้ในเรื่องคำพูดคำเจรจาของคุณเด่นมากๆ ฉะนั้นพูดดีเข้าตัวพูดไม่ดีเข้าตัวนะคะ และที่สำคัญบางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีการไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา แต่จงบูชาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถานที่ที่ไว้ใจได้ อย่าไปบูชาอะไรที่แบบ น่ากลัวหรือของดำอันตรายนะคะ ดูดีๆ แล้วก็อย่ารับของสุ่มสี่สุ่มห้ามานะคะ ดูดีๆนิดหนึ่ง เพราะบางคนน่ะ ถ้ามีคนไว้ใจมากๆจริงๆให้มาโอเค แล้วก็ไม่ใช่อะไรที่แบบน่ากลัวก็รับได้ แต่ถ้าอะไรที่อยู่ดีเขายัดมาหรืออะไรเงี้ย คือคุณต้องระวังนิดนึง อย่าเก็บเอาไว้นะคะ แล้วไพ่ขึ้นว่าช่วงนี้จริงๆดวงของคุณมันเด่นอยู่แล้วเป็นทุนเดิม แต่บางทีการที่คุณเด่นมันอาจจะทำให้คนอิจฉาริษยาเรา แต่ถามว่าได้ดีจนคนอิจฉาไหมใช่ ช่วงนี้คุณจะได้ดีขึ้นกว่าเดิม เขาเรียกว่าดวงขึ้นทะยาน ฉะนั้นยามขึ้นอย่าหลงระเริงยามลงอย่าท้อ ใครที่เลือกกองนี้เรียกว่าเป็นกองที่แบบพลังงานเหมือนแบบคือกิ่งฟ้าขอโทษที่ติดพูดคำว่ากองนะคะ จริงๆคือคลิปนี้เพราะว่าเป็น Random นะไม่ว่าคุณเป็นใครคลิปมาดูคลิปนี้ถือว่าคุณแบบได้รับความโชคดีมากๆอ่ะคุณจะได้รับสิ่งดีๆความโชคดีกลับไป ความสุขที่ล้นเอ่อพลังงานด้านดีๆนะคะแล้วก็ชีวิตของคุณบางท่านเนี่ยถ้าทำงานอิสระช่วงนี้จะค่อนข้างดีหรือว่าคุณอาจจะเป็นอิสระจากคนที่มันไม่ดีคนที่มันไม่ใช่หรือหลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่างหรือเหตุการณ์ที่มันไม่ดีเหมือนทุกๆอย่างมันกำลังจะคลี่คลายไปในทางที่ดีและไพ่ขึ้นความพยายามจะเป็นผลว้าวดีมากๆเลยความพยายามคุณจะเป็นผลนะคะแล้วก็สิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับคุณคุณมีพลังงานที่ดีที่สถิตอยู่ในตัวคุณอันนี้กิ่งฟ้าจะฝากไว้เป็นใบสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะคะพลังงานสถิตค่ะเห็นไหมคุณมีอำนาจมีบารมีคุณมีพลังงานที่ดีอยู่ในตัวจงดึงออกมาใช้แล้วก็อย่าลืมส่งต่อพลังงานดีๆให้กับผู้อื่นด้วยนะคะก็ขอให้ทุกท่านที่ดูคลิปนี้มีความสุขตามพลังงานไพ่ที่กิ่งฟ้าเปิดขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็ การส่งต่อพลังงานดีๆให้กับผู้อื่นนะคะยิ่งให้เรายิ่งได้ไม่ใช่ว่ารับอย่างเดียวแต่ไม่เคยส่งต่อเลยไม่ได้นะคะจงให้ผู้อื่นด้วยนะคะเพราะว่าการให้กำลังใจมันไม่เสียตังค์อ่ะแล้วก็การที่ทำให้ผู้อื่นมีความสุขขึ้นมันอาจจะทำให้โลกเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ไม่ได้มองโลกสวยแต่มันคือความเป็นจริงนะคะว่าบางทีคนเราต้องเขาเรียกว่าพูดภาษาบ้านๆเลยหัดยินดีกับผู้อื่นถ้าเราไม่ชอบแค่ถอยออกไปถ้าเราหัดยินดีกับผู้อื่นแล้วก็ เขาเรียกว่า ร่วมดีใจกับผู้อื่นด้วยอ่ะมันเหมือนกับว่าเหมือนเปรียบเปรยใช้คำว่าอนุโมทนาบุญด้วยอะไรเงี้ยเหมือนเราร่วมยินดีเราจะยิ่งได้ดีมันเป็นเรื่องจริงแต่ถ้าเรายิ่งแบบไปอิจฉาริษยาเขาทำไมฉันไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้ทำไมฉันเอาตัวเองไปเปรียบเทียบคนนั้นความสุขของคุณจะไม่มีเลย ทำยังไงคะเราต้องแก้ที่ตัวเราเองต้องมีสติแล้วก็ดูแค่ตัวเองพอหมายถึงว่า ถ้าจะเปรียบเทียบตัวเองอะเปรียบเทียบตัวเองในอดีตกับปัจจุบันเป็นยังไงอย่าไปเปรียบเทียบคนอื่นมันทุกข์ใจเปล่าๆแล้วก็อีกอย่างเราทำวันนี้ให้ดีที่สุดถือว่าเราทำเต็มที่แล้วแต่ละคนน่ะมีความเก่งและพรสวรรค์ที่ไม่เหมือนกันแล้วก็จังหวะชีวิตมันไม่เหมือนกันฉะนั้นอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครแต่ตอนนี้จังหวะที่ดีจังหวะชีวิตที่ดีกำลังเป็นของคุณนะคะก็ขอมีความสุขมากๆนะคะขออนุญาตจบคำทำนายเดี๋ยวเพียงเท่านี้สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องกิ่งฟ้านะคะสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ได้ตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะหรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ